สมศรีชวนสมสมรสวมเสื้อสีสันสดใสไปสมุยส่วนสมทรงซ่อนศักดิ์ศรีไปสัมผัสสายลมสดชื่นและสร้างความทรงจำที่ Pride Nation แล้วก็ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ เฮ้ยสำเร็จเหรอ
สมศรีชวนสมสม รถเหรอ สวมเสื้อสีสันสดใสไปสมุย ส่วนสมทรงซ้อนศักดิ์ศรีไปสัมผัสสายลมสดชื่น และสร้างความทรงจำความทรงจำดีๆ ที่ Pride Nation ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ
สมศรีชวนสมสมรสวมเสื้อ สีสันสดใสไปสมุย ส่วนสมทรงซ่อนศักดิ์ศรีไปสร้างสัมผัสสายลมสดชื่น และสร้างความทรงจำดีๆที่ Pride Nation
สมศรีชวนสมสมรสวมเสื้อสีสันสดใสไปสมุย ส่วนสมทรงซ่อนศักดิ์ศรีไปอ่าแพ้แล้วอ่ะ
Sam C Sunset at Samui and Sandy Sale Shimmering Sour at Pride Parade.
อ่าสระบุรีครับ สิงห์บุรี สุพรรณบุรี แล้วก็สมุยครับผม
สมุทรปราการสระบุรี สิงห์บุรีสระว่ายน้ำนี่นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวไหมครับ ไม่นานนะครับ สมุย มีอะไรอีกไหมสอเสือ
คงต้องเป็นเลขาผมแหละครับ ปัดนะครับผม หรือว่ากาดนะครับผม แยกตัวกันแล้วผมรู้สึกไม่ดี
ถ้าจะชวนคนหนึ่งคนหรือว่าหลายๆคนก็ได้ใช่ไหม ผมอยากจะเชิญชวนแฟนๆ ที่ชมอยู่ตอนนี้หรือว่าแฟนๆคลับ Bad Guy My Boss ทุกคนเลยครับ ก็อยากให้ไปร่วมงานนี้ครับบอกว่าเพราะว่างานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่ามีการจัดงานแบบนี้เกิดขึ้น
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมต้องเป็นเจมส์เพสกอตอยู่แล้วครับผมก็ฝากงาน Pride Nation สมุย International Festival ไว้ด้วยนะครับผม มากันเยอะๆนะครับ
ขายบัตรแล้วที่ All Ticket และเซเว่นทุกสาขาครับ
วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ มาเจอกับพวกเราที่งาน
Pride Nation Samui International Festival นะครับ
เสื้อ Pride Nation สวยๆ ขนาดนี้ สีสันเยอะขนาดนี้ โอ้โห แค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้น ยังไงฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆ นะครับ สวยมาก
Let's join the Pride Night.